นะครับวันที่แปดไอ้วันที่สิบแปดสิงหาใครทราบบ้างว่าวันนี้สำคัญอย่างไร ใครทราบบ้าง จำได้ไหมทุกปีทุกปีอ่ะเราจะมีกิจกรรมอะไรในโรงเรียน ทราบไหมครับโดยเฉพาะเดือนสิงหาเนี่ย นะครับใครเคยไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ว่ากอบ้าง ว่ากอนี่มันเชื่อมโยงกับวันสำคัญในเดือนนี้อย่างไร
วันวิทยาศาสตร์
อ่ามันคือวันวิทยาศาสตร์และก็บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย คือใคร เป็นเชื้อพระวงศ์ครับ อยู่ในราชวงศ์จักรีนี่แหละ ทราบไหม เราเจอเราร่วมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์มา <coughs> มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เราพอเราพอจะตอบคำถามคนอื่นได้ไหมว่าเอ๊ะแล้วบิดาของวิทยาศาสตร์ไทยนี่คือใคร นะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับ อุทยาน พิพิธภัณฑ์ว่ากอ มันมีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง ตอบได้ไหม แต่ถ้าเป็นเกิดในตอนกลางวัน ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่าง พระอาทิตย์กับโลก เพราะนั้นพอดวงจันทร์โดนพระอาทิตย์นะครับจะเกิดเงาสะท้อนตกมาอยู่ที่พื้นผิวโลก บริเวณนั้นจะเรียกว่าปรากฏการณ์ สุริยุปราคานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่สำคัญโดย พระบาท สมเด็จพระจอมเกล้านะลูกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า นะฮะเจ้าอยู่หัวเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะฮะท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์และก็ได้คำนวณ ไว้ล่วงหน้าว่าจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น จะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นที่ประเทศไทยและจุดที่ท่านคำนวณไว้นั่นก็คือ อที่ประจวบคีรีขันธ์ นะครับที่จังหวัดเรานี่เองและท่านก็ได้ประพาสมาประทับรอ นะครับเพื่อที่จะชมปรากฏการณ์นี้ณ จุดสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คืออะไรครับ อ่า พิพิธภัณฑ์ว่ากอนั่นเองท่านได้ตั้งกล้อง นะฮะตั้งกล้องสังเกตการอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์และเมื่อถึงเวลาที่ท่านคำนวณไว้ มันเกิดปรากฏการณ์สำคัญนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับก็คือตอนนั้นจังหวัดประจวบเนี่ยมืดไปทั้งจังหวัดเลย นะครับในความหมายของคำว่ามืดเนี่ยไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นเหมือนตอนกลางคืนนะ แต่มันจะโพเพเหมือนตอนพบค่ำ นะครับ แสงมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาท่านก็เลยได้ได้รับฉายาหรือว่าสถาปนา หรือว่าให้เกียรติโดยเป็นพระบิดาถ้าเป็นชาวสามัญชนเขาก็เรียกบิดาแห่งวิทยาศาสตร์แต่ถ้าเนื่องจากท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ก็เลยมีคำว่าพระเข้ามานำหน้านะครับเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย นะครับเพราะฉะนั้น วันวันสำคัญของเดือนสิงหาเนี่ยก็คือวันที่สิบแปดเนี่ยก็เลยเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ จำได้ไหมที่เราไปดูงาน ที่ เมืองทองธานี ก็จะเป็นช่วงของเดือนนี้แหละที่เราไปทัศนศึกษากันในช่วงที่ไม่มีโควิดในรอบล่าสุดที่เราไปมานะครับแล้วก็ไปแวะตลาดน้ำท่าหวายอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเราก็ควรจะศึกษาหรือว่า ข้อมูลเหล่านี้ไว้บ้างนะครับเผื่อมีน้องๆหลานๆ ที่อยู่ละแวกบ้านเข้ามาสอบถามเอ๊ะพี่ครับ ผมถามหน่อยอันเนี้ยผมต้องเนี่ยเราจะได้ตอบเขาได้หรือผู้ปกครองถามเอ๊ะวันนี้มันสำคัญยังไง นะครับแล้วก็โยงมาเข้าสู่งานของเราบ้าง โยงมาเข้าสู่งานบูรณาการของเราบ้างงานบูรณาการเนี่ย นะครับ ในการอธิบาย มีทั้งหมด หกถึงเจ็ด วิชา ซึ่งแต่ละวิชาเขาก็จะมีบอกแล้วว่าเอ๊ะแต่ละวิชาเนี่ยเขาประเมิน ให้คะแนนตรงไหนบ้าง พยายามคุมเนื้อหาให้ครบอย่างเช่นประเด็นวิทยาศาสตร์เนี่ยไหนๆแล้วก็ อยู่ในวันวิทยาศาสตร์เนาะ เราก็อธิบายต่างๆให้มันเป็นวิทยาศาสตร์เราก็จะได้คะแนนตัวชี้วัดวิทยาศาสตร์ไปด้วยเช่นถ้าเราอธิบายเกี่ยวกับพืชลองไปหาข้อมูลเพิ่มซิว่าเอ๊ะ พืชเนี่ยมันระบบรากมันเป็นยังไง ระบบใบเป็นยังไง นะฮะอาจจะเป็นตอบพวกใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่เป็นเป็นต้นไม้ผลัดใบไหม นะระบบรากเป็นยังไงมีระบบรากแก้วมีระบบรากฝอยไหมอย่างเช่นทุเรียนเนี่ย ถ้าปลูกเม็ดจะได้รากแก้วแต่ถ้าไม่ได้ปลูกเม็ดจะได้รากฝอย นะครับหรือรากพิเศษ บางทีเขาเขาไม่เรียกรากฝอยนะบางพืชบางชนิดเขาจะเรียกรากพิเศษ นะครับรากพิเศษหรือบางชนิดก็จะมีรากอากาศ นะครับอย่างเช่นต้นโกงกางทำไมรากรากของต้นโกงกางอ่ะ โดยมันถึงชี้ขึ้นมาข้างบน แทนที่มันจะลงไปข้างล่างมันจะมีรากบางส่วนที่ชี้ชี้พ้นจากผิวน้ำหรือผิวดินขึ้นมาโผล่ขึ้นมากลางอากาศ นะครับเห็นไหมครับเราแค่ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะนำเสนอและนำมาประกอบการอธิบายให้มันอธิบายโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาอธิบายด้วย มันจะได้คะแนนในส่วนนี้ด้วยและก็ในส่วนของวิชาครูสนล่ะ ในส่วนวิชาครูสนใคร สามารถที่จะบอกครูได้บ้างว่าเอ๊ะถ้าอธิบายเนี่ยควรอธิบายไปถึงประเด็นไหนถึงจะได้คะแนนวิชาครูสน มีไหมครับ ในกรณีอ่ะอ่าณัฐธิดาใบข้าวอ่ะเชิญครับ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่าคะ
อืม ก็ถ้าถามว่าถูกไหมมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตอบมาแต่ไม่จำเป็นต้องไปอัดยกทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมาหมดนะลูกนะ เออไม่ไม่ต้องมามามาสามห่วงสองเงื่อนไขก็ได้แต่ นำสิ่งที่เราพูดนี่แหละ เราจะประยุกต์ใช้กับเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรในช่วงนี้แค่นั้นเอง นะครับ สมมติว่าอธิบายมาถึงปุ๊บแล้วในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงแพร่ระบาดแบบนี้ เราต้องรู้จักประหยัดปรับปรับตัวโดยอาจจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาช่วย ก็อาจจะมีว่าการ เมื่อเรามีความรู้แล้วเราจะทำยังไงช่วงนี้เราจะต้องปรับตัวอย่างไรเราจะต้อง ดำเนินชีวิตอย่างไร ให้เราอยู่รอดได้ อาอาจจะมีมันมีอะไรครับสามห่วงใครตอบครูได้บ้างเมื่อเมื่อครั้งที่ก่อนครูขึ้นให้แล้ว จำได้ไหม สามห่วงสามห่วงมีอะไรบ้างครับ หามีพอประมาณแล้วมีอะไรอีก อ่ามีมีใครนึกได้ไหมตอนเนี้ย
มีเหตุผล
อ่ามีเหตุผล แล้วก็มีอะไรครับเหมือนที่เราฉีดวัคซีนอ่ะ
ภูมิคุ้มกัน
เออมีภูมิคุ้มกันนี่คือสามห่วงนะอ่า มีเหตุผลหมายถึงว่าเนี่ยเราสามารถ อธิบาย โต้แย้งหรือหาคำตอบได้โดยใช้เหตุผล ทุกสิ่งทุกอย่างเลย มีความพอประมาณคือการเดินทางสายกลาง เหมือนเราใช้ชีวิตอะ ช่วงเนี้ยเรารู้ว่าสภาพคล่องของครอบครัวเรา มันมันยังยังยังไม่คล่องตัวเราก็มาพอประมาณนี้ไอ้อันนี้ควรซื้อไหม อะไรที่ควรไป save ได้ save อะไรที่สามารถซ่อมใช้ได้ซ่อมไม่ต้องซื้อใหม่ นะครับหรือรู้จักประหยัดอดออมในส่วนเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินอันนี้คือความพอประมาณและมีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน มีภูมิคุ้มกันหมายถึงว่าความสามารถในการปรับตัวของแต่ละคน นะครับเรารู้แล้วว่าเอสภาพ คล่องของครอบครัวเราตอนเนี้ย ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติมันเริ่มฝืดแล้วเราจะทำยังไงให้ให้เราอยู่รอดได้ภูมิคุ้มกันเนี่ยหมายความว่าในช่วงไวรัสแพร่ระบาดเนี่ยเราจะมีทักษะแบบไหนบ้างที่จะช่วยป้องกันตัวเองไม่ให้ติดโควิดได้ นะฮะต่อมาสองเงื่อนไข ความรู้คู่กับอะไรฮะ คุณธรรม เราต้องมีความรู้ก่อนความรู้ได้จากไหนได้จากการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เรียนรู้จากห้องเรียนเรียนรู้นอกห้องเรียนเรียนรู้จากทักษะชีวิตเรียนรู้จากพ่อจากแม่ ที่ส่งทอดมาให้เราแต่ความรู้ที่เราได้มานะความรู้ที่เราได้มาเนี่ยจะต้องมีคุณธรรมด้วยคือความรู้นั้นเราจะต้องไม่นำไปใช้ในทางที่ผิด อ่าในที่นี้ มองง่ายๆว่าทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมาย นะครับไม่ไปคดโกงใครไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปไปใช้ทำร้ายใครนั่นคือคุณธรรม ถ้าถ้าโยงมันโยงไปได้เยอะแยะเลยโยงไปถึงศีลธรรมศีลข้อห้าพื้นฐานของเราด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น วิชากุศล พยายามอธิบายให้ได้ว่าเอ๊ะเราปรับตัวโดยใช้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไรในช่วงในช่วงนี้กับอาชีพของเรา นะครับต่อมามีใครสงสัยวิชาอื่นไหมว่าเอ๊ะจะมาโยงประเด็นแบบไหนได้บ้าง หลักๆเลยที่ที่ขาดไป ที่ขาดไปนะก็จะมีหนึ่ง วิชาสังคม วิชาสังคมอาชีพเนี่ยมันเราได้มาส่วนหนึ่งแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้คือถ้าเราพูดถึงประเด็น เชื่อมโยงเศรษฐกิจพอเพียงได้ด้วยเราก็จะได้ สองประเด็นเลย นะครับต่อมา อีกตัวหนึ่งที่ครูคิดว่ามันยังขาดไปนะครับที่ว่ามันยังขาดไปก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อเดี๋ยวนะ รายรับ รายจ่าย อ่าบางคนก็ทำมาครบแต่ก็จะมีขาดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ นะครับ อ่ามีประเด็นไหนที่เจอปัญหาอีกไหม ที่จะสอบถามครู อ่าอุสมา อยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
อุสมา วางแผนไว้ยังว่าจะ ไปถ่ายทำกับ พ่อวันไหน
ครูขา เปลี่ยนเป็นยางได้ไหมอะเพราะว่า ปาล์มอะมันต้องไปไกลมันต้องไปที่เสี่ยงด้วยไง
อ่าได้แล้วแต่เราเลยลูก เราเราสะดวกแบบไหนเราเราวางแผนเองเลย นะครับ อ่ามีคนอื่นอีกไหม กิตภาพ กิตภาพอ่าแผนงานไว้ยังไงบ้างบ้างครับ แผนงานไว้แบบไหนบ้าง จะจะเริ่มถ่ายทำหรือทำ story เสร็จยัง ทำสคริปต์เสร็จยัง
ยังครับ ยัง
อ่านลินนิพา
ครับ
นลินนิพาออกแบบแบบไหนแบบอ่าเลือกอาชีพไหนครับ สวนผสมป่ะ
ว่าจะเอาส่วนกล้วยค่ะ
อ่าสวนกล้วยเพราะนั้นวางแผนให้ดีนะ อ่าวางแผนให้ดีติดปัญหาไหนสามารถทักไปถามเพื่อนเราได้ อ่า ณัฐธิดากับประภัสสร สองคนเลยลูก ครูขอให้เป็นที่ปรึกษาเพื่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เออเออช่วยช่วยครูไปอีกทางหนึ่งนะเพราะว่าในในกลุ่มสมาชิกห้องเราเราสองคนก้าวหน้ากว่าเพื่อนแล้ว
ได้ค่ะ
นะครับลองใช้ความก้าวหน้าของเราเนี่ยเอาความรู้ของเราเนี่ย มาช่วยเพื่อนอีกทีอีกแรงหนึ่ง อ่านอกจาก ถามครูแล้วยังสามารถทักไปสอบถามเพื่อนทั้งสองคนได้นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนเขาก็จะแนะนำ เราในอีกทางหนึ่งส่วนใครจะทักมาถามครูหรือถามครูต้อมหรือถามครูคนไหนก็ได้ในในกลุ่มมัธยมนะคุณครูเขายินดีนะลูกนะ โอเคสำหรับวันนี้นอกเหนือจากประเด็นสรุปก่อนวันนี้ครูพูดถึงวันวิทยาศาสตร์ถูกต้องไหม บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยคือใครครับ คือใครครับไม่ต้องแย่งกันตอบลูกไม่ต้องแย่งกันตอบค่อยๆตอบ บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยคือใคร พระบาทอะไรครับ พระบาทมีคนตอบมาแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และ ตรงกับวันอะไร ในในสิบสองเดือนเนี่ย ก็คือ วันนี้คือวันอะไรครับ วันที่สิบแปดโอเคถ้าถ้าไม่พูดไม่พิมพ์ตอบครูมาก็ได้นะ แล้วก็ สถานที่แห่งประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์ไทยคือที่ไหนครับ คือที่ไหนเอ่ยล่าสุดหลายคนได้ไปเยี่ยมชมมาหลายรอบแล้วซึ่งอยู่ในจังหวัดเรานี่เอง
ว่ากอค่ะ
อ่าว่ากอนะครับโอเคครับมีคนตอบมาแล้ว จากนั้น ครูพูดถึงในส่วนของประเด็นที่จะเชื่อมโยง วิชาสังคม ที่ขาดหายไปอีกประเด็นหนึ่งคือ อ่าเชื่อมโยงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและก็ ขอความร่วมมือ นะครับให้เพื่อนช่วยเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนนะครับก็คือในส่วนของณัฐธิดาแล้วก็ประภัสสร นะครับ โอเคครู หวังว่าจะได้ชมผลงานของทุกคนในเร็วๆนี้นะครับสำหรับการโฮมรูมวันนี้ถ้าไม่มีคำถามใดๆแล้วนะครับครูก็ขอปิดการโฮมรูมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ
ขอบคุณค่ะ